ก็บวกกันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับตัวทีเด็ด วี ไอ พี ที่ผมก็ได้คัดส่งในช่องทางกลุ่มไลน์โดยที่ตัวที่ผมก็ได้เลือกไปก็เป็นเกมที่บาร์เซโลนาก็บุกไปแซงเดือด ราโยไบเกโนได้ถึงถิ่นที่สกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง จากประตูชัยของสองแข้งอย่างเปโดในทีที่ หกสิบ และแข้งใหม่ป้ายแดงอย่างเดนี่โอโบในทีที่ แปดสิบสอง นะครับ ก็เลยทำให้ในตอนนี้บาร์เซโลนาก็เก็บไปได้ เก้า คะแนนเต็ม แล้วก็ฉุดให้ตัว วี ไอ พี ของเราก็ยังคงบวกติดต่อกันอย่างต่อเนื่องครับ ส่วนท่านใดนะครับอยากรับตัวทีเด็ด วี ไอ พี แบบนี้ทุกวันเพียงง่ายๆครับ แค่สมัครมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ ไลน์ แอด เอส เจ็ดสี่ ตัว ย้ำอีกครั้งนะครับกับ ไลน์ แอด เอส เจ็ดสี่ ตัว ที่ในช่องทางนี้ผมก็จะแจกตัวทีเด็ด วี ไอ พี และสเต็ปบอลชุดให้ได้ลุ้นกันฟรีๆทุกวันโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ ส่วน หก คู่หน้าช่องของเราก็ยังคงทำกำไรเข้าเป้าอยู่ในแดนบวกกันอย่างต่อเนื่องนะครับ แม้ว่าจะมี สอง ตัวที่หลุดเรดาร์ไปก็ตาม โดยที่คู่แรกครับ สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือก็สอนเชิงบอลทัพค้างคาวไฟสุโขทัยไปที่สกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งในคู่นี้ก็กินนิ่มเข้าเป้ากันไปแบบชิวๆเลยครับเกมต่อมานะครับ หลังจากที่เก็บชนะในบ้านมาได้ก่อนในเลกแรกแล้ว ในเกมนี้ทางฝั่งยังบอยก็ยังบุกมาเอาชนะกาลาตาสลายได้ที่สกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และประตูนั้นก็ได้จากประตูโทนของปีกซ้ายดาวรุ่งทีมชาติฝรั่งเศส อย่างอลันเวอร์จินิอุส ก็เลยส่งผลทำให้แนวทางของเราก็ยังบวกกันไปแบบจุกๆอย่างต่อเนื่องนะครับ คู่ต่อมาครับ สปาร์ตาปรากก็มากดมาโม ย้ำชัยในรังของตัวเองได้อีกครั้งด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ ก็เลยส่งผลให้สปาร์ตาปรากก็ได้ทะยานผ่านเข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ยังทำให้แนวทางของเราในเกมคู่นี้ก็ยังคงชี้ถูกจุดเข้าเป้ากันไปแบบใสๆครับ และอีกหนึ่งคู่นะครับก็ยังเป็นเกมที่ทางฝั่งของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาก็ยังสามารถเอาชนะราโยเบกาโนไปได้นั่นเองครับ และสำหรับในวันนี้ครับกับโปรแกรมทีเด็ดที่ผมก็ได้มีมาฝากกันประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมก็ได้คัดตัวทีเด็ดหกคู่ให้ได้ตามกันเหมือนเช่นเคยนะครับ โดยก็จะมีเกมคาราบาวครับที่ทีมพรีเมียร์ลีกเจอกันเองสองคู่ แล้วก็จะเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบเพลย์ออฟเลกที่สองอีกสี่คู่ด้วยกันนะครับ แล้วหากท่านใดนะครับต้องการบวกแบบนี้กันอย่างต่อเนื่อง ทั้งตัวทีเด็ด วี ไอ พี และสเต็ปบอลชุดก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยครับ โดยเพียงแค่แอดไลน์มาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เอส เจ็ดสี่ ตัว และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาลุ้นกันต่อกับแนวทางทั้งหมดในวันนี้กันเลยครับ เกมคู่แรกมาอยู่กันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในคู่ ห้าทุ่มสี่สิบห้า นาทีครับ โดยในเกมนี้คาราบักก็จะพบกับทางด้านดินาโมซาเกร็บและกับราคาไมกันแฮนดิแคปก่อนเกมในคู่นี้เรทราคาที่ให้มานั้นก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับสำหรับทางฝั่งเจ้าบ้านในช่วงนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่ในเกมนัดแรก พวกเขาก็เพิ่งจะบุกไปแพ้กับทางด้านดินาโมซาเกร็บมาที่สกอร์ สามต่อศูนย์ แถมยังไม่พอกับผลงานในฟุตบอลลีกของประเทศตัวเอง คาราบักก็เพิ่งจะโดนทีมรองๆอย่างทางด้าน ตูลานโตวุช บุกมาเอาชนะได้คารังที่สกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ก็เลยทำให้ทั้งสถานการณ์ในฟุตบอลลีกและฟุตบอลทั่วยุโรปก็ส่อแววว่าอาจจะมีสิทธิ์แพ้เป็นเกมที่สามติดต่อกันได้ครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนดินาโมซาเกร็บนะครับ ในเกมนัดที่ผ่านมา พวกเขาก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะ เอ็น เอช เค กอริก้ามาได้ในเกมลีกที่สกอร์ สอง ประตูหนึ่ง แม้ว่าผลงานอาจจะชนะไม่ได้ตามสกอร์ที่เข้าเป้านะครับ แต่ถ้าดูจากสถิติของลูกเกมแล้ว ก็ยังถือว่าเหนือกว่าทางฝั่งเจ้าบ้านอยู่หลายช่วงตัว ซึ่งจากการเก็บชนะของทางด้านดินาโมซาเกร็บมาในเกมนัดที่ผ่านมา ก็เลยทำให้พวกเขามีสถิติที่เก็บชนะมาได้ห้าเกมติดต่อกันแล้ว ซึ่งนอกจากเกมที่เคยเอาชนะทางด้านคาราบักและ เอ็น เอช เค กอริก้ามาได้แล้วดินาโมซาเกร็บก็ยังมีเกมที่เอาชนะอิสทาหนึ่งเก้าหกพูล่ามาได้ที่สกอร์ ห้าประตูศูนย์ เอาชนะ เอ็น แซด เค โอ ซี เอ มาได้อีกที่สกอร์ สองประตูหนึ่ง และพวกเขาครับก็ยังเอาชนะ เอช เอ็น เค ซิเบนิกมาได้อีกที่สกอร์ สามประตูต่อศูนย์ครับและกับผลงานในการเจอกันของทั้งสองทีมในเกมนัดที่ผ่านมานะครับซึ่งผมก็ได้บอกไปแล้วว่าดินาโมซาเกร็บก็ยังเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะคาราบักไปได้ก่อนที่สกอร์ สามประตูศูนย์ครับซึ่งถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไมกันแฮนดิแคปที่ให้มานะครับในตอนนี้ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงเปิดมาอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านคาราบักเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์สาม แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างดินาโมซาเกร็บนะครับเรทราคาที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดหก และสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านคาราบักมากกว่านะครับแม้ว่ากระแสในเกมนี้ก็จะได้มีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านก็ตามครับแต่ถ้ามาดูจากกระแสราคาค่าน้ำบวกกับผลงานของทั้งคู่ดูแล้วในเกมนี้อย่างน้อยๆดินาโมซาเกร็บกับหนึ่งคะแนนสำหรับพวกเขาก็ไม่น่าจะใช่เรื่องยากครับแล้วถึงแม้ว่าในสถานการณ์ที่ต้องออกไปเยือนอาจจะเป็นรองในเรื่องของเสียงเชียร์แต่กับความมั่นใจที่เคยทำได้ในเกมนัดที่ผ่านมาแล้วผมก็ยังคงเชื่อว่าดินาโมซาเกร็บจะเก็บแต้มและผ่านเข้าไปสู่ในรอบต่อไปได้ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ดินาโมซาเกร็บเด็ดสุด เกมคู่ที่สองเราสลับกันมาดูกันที่เกมคาราบาวคัพในช่วงตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับซึ่งในเกมนี้ทัพขุนค้อนเวสต์แฮมก็จะเปิดสนามลอนดอนสเตเดียมพบกับทางด้านบอร์นมัธโดยกับเรทราคาเมกาที่ให้มาในเกมนี้เรทแรกก็เปิดมาที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับซึ่งถ้าเราจะมาดูจากอันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกของทั้งสองทีมในตอนนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านเวสต์แฮมพวกเขาก็มีอันดับตารางคะแนนที่เหนือกว่าทางฝั่งบอร์นมัธอยู่ห้าอันดับนะครับโดยทางฝั่งเจ้าบ้านในตอนนี้ก็มีอยู่สามคะแนนแล้วก็รั้งเป็นอันดับที่เก้าของตารางส่วนทางฝั่งทีมเยือนบอร์นมัธครับในตอนนี้พวกเขาก็มีเพียงอยู่แค่สองคะแนนจากการเสมอมาสองเกมติดแล้วก็รั้งอยู่อันดับที่สิบสี่ของตารางครับและถ้าเราจะมาดูสถิติผลงานในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังกับเกมที่ทั้งคู่ก็เคยลงเล่นในเรทราคานี้ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะทางฝั่งเจ้าบ้านขุนค้อนเวสต์แฮมในเกมที่พวกเขาถูกมองว่าเหนือกว่าคู่แข่งอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า พวกเขาเองก็ยังคงเคยทำกำไรจากเรทราคานี้ให้นักลงทุนมาได้เพียงแค่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับแต่กลับกันถ้าเป็นทางฝั่งทีมเยือนบอร์นมัธในเกมที่พวกเขาถูกมองว่าเป็นรองอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ทางฝั่งทีมเยือนก็เคยกินราคาทำกำไรจากเรทราคานี้ให้นักลงทุนไปได้แล้วถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับแล้วถ้าเราจะมาดูสถิติผลงานของทั้งคู่ที่ออกมาแม้ว่าในเกมนัดล่าสุดครับขุนค้อนเวสต์แฮมก็อาจจะบุกไปเอาชนะทางด้านคริสตัลพาเลซมาได้ในเกมลีกแล้วก็ทำให้พวกเขาก็เก็บสามคะแนนแรกในฤดูกาลนี้มาได้ด้วยสกอร์ สองประตูศูนย์แต่กับผลงานในช่วงก่อนหน้าครับผลงานของทางฝั่งเวสต์แฮมที่ทำได้ดีที่สุดก็คือเกมที่พวกเขาก็เปิดบ้านเสมอกับทางด้านเซลตาบิโกมาด้วยสกอร์ สองประตูสอง ซึ่งในผลงานที่เหลืออีกสามเกมของทางฝั่งเวสต์แฮมนะครับผลงานของพวกเขาก็ยังแพ้ไปสามเกมรวดแต่ก็ยังดีที่ในทุกเกมพวกเขาก็ยังสามารถยิงประตูใส่คู่แข่งมาได้ ซึ่งกับผลงานที่ออกมานะครับทัพขุนค้อนเวสต์แฮมก็มีเกมอุ่นเครื่อง สอง เกมที่แพ้กับทางด้านวูฟแฮมตันและคริสตัลพาเลซไปที่สกอร์ สามประตูหนึ่งทั้งสองเกม และอีกหนึ่งเกมครับก็เป็นเกมนัดเปิดฤดูกาลที่ทางฝั่งขุนค้อนเวสต์แฮมก็พลาดท่าเปิดบ้านแพ้กับทางด้านแอสตันวิลล่าไปในช่วงท้ายเกมที่สกอร์ สองประตูหนึ่งครับแล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอย่างบอร์นมัธกันบ้างนะครับแม้ว่าผลงานในเกมลีกสองเกมในช่วงนี้พวกเขาก็อาจจะเก็บมาได้เพียงแค่ผลเสมอทั้งสองเกมก็จริงแต่ถ้าว่าผลงานถ้าเราจะมาดูจากสถิติภาพรวมแล้วในตอนนี้ก็เป็นหกเกมติดต่อกันแล้วครับที่ทางฝั่งของบอร์นมัธก็ยังคงไม่แพ้กับทางด้านคู่แข่งมาเลยโดยผลงานสามเกมก่อนหน้าที่จะเข้าโปรแกรมพรีเมียร์ลีกครับทางฝั่งของบอร์นมัธก็ยังคว้าชัยมาได้สองเกมจากการเอาชนะราโยไบกาโนมาที่สกอร์หนึ่งประตูศูนย์แล้วก็เอาชนะคิโรนามาได้อีกที่สกอร์สามประตูสองครับแต่กับผลงานในเกมที่เสมอนั้นบอร์นมัธก็เสมอกับทางด้านทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วถ้าเราจะมาดูสถิติ head to head ผลงานในการเจอกันของคู่นี้ผลงานส่วนใหญ่ในช่วงห้าเกมก็จะเป็นทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านขุนค้อนเวสต์แฮมที่เป็นฝ่ายคว้าชัยไปได้มากกว่านะครับเพราะจากสถิติที่ออกมาทางฝั่งขุนค้อนเวสต์แฮมก็ยังสามารถคว้าชัยมาได้สองเกมและบอร์นมัธก็คว้าชัยจากทางด้านเวสต์แฮมมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแต่ทว่ากับผลงานในการเจอกันในฤดูกาลก่อนทั้งสองทีมก็จบเจ๊ากันไปในการเจอกันทั้งสองเกมเลยครับและในเกมนัดล่าสุดทั้งคู่เจอกันก็เป็นทางฝั่งของขุนค้อนเวสต์แฮมที่ก็เป็นฝ่ายไล่ตามตีเสมอทีมเยือนบอร์นมัธไปได้ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเราสลับตัดมาดูทางด้านความพร้อมก่อนลงสนามของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับซึ่งในเกมนัดนี้ครับทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านขุนค้อนเวสต์แฮมจากรายงานที่ได้มาพวกเขาก็ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดโดยในเกมนัดนี้ครับก็คาดว่าเจ้าบ้านก็น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยเสียตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามก็จะมีทางด้านลูคัส ฟาเบียนสกี้ อารอน วันบิซากาแม็กซิมิเลียน คินแมน ชองแคโตลิโบ อารอน แคสเวล เจมส์ วอร์สพราว เอสัน อาวาเรส โทมัส ซูเชก ไคเซซิโอ สมวิล โมฮัมเหม็ด คูดุช และนิคลาส ฟูคุครับส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนบอร์นมัธในเกมนี้จากรายงานล่าสุดนะครับพวกเขาก็ยังคงมีปัญหาตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บอยู่เข้ามาด้วยกันสามรายได้แก่เออร์เนส อูนาว ไทเลอร์ อดัม และเดวิด บรูคโดยที่ในเกมนั้นนี้ครับก็คาดว่าทีมเยือนก็น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นกันโดยในตำแหน่งสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามก็จะมีทางด้านเนโต อดัม สมิธ มิลอส เคอร์เคช อิเลีย ซาบายี ดีน อุยเซน ลูอิส คุก ไรอัน คริสตี้ อเล็กซ์ สกอต ลุยส์ ซินิสเตล่า ดังโก ออตาร่า และเอวานิสันครับและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาเมกาที่ให้มานะครับจากเรทแรกที่ให้มานั้นในตอนนี้เรทราคาก็ยังคงอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ถ้าเราทางฝั่งของด้านเจ้าถิ่นเวสต์แฮมนะครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดสี่ แต่ถ้าเราทางฝั่งของด้านทีมเยือนบอร์นมัธในตอนนี้เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าเก้า ครับและสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านขุนค้อนเวสต์แฮมมากกว่านะครับและยิ่งในเกมนี้ถ้าหากเราจะดูจากอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำบวกกับกระแสที่ได้มาแล้ว ที่ทางที่ทางฝั่งของด้านขุนค้อนเวสต์แฮมจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านและเอาชนะไปได้ในเกมนัดนี้ก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวครับแต่ถ้าเราจะมาลองย้อนดูผลงานเก่าๆคู่เจอกันในถิ่นของสนามลอนดอนสเตเดียมที่ผ่านๆมาแล้วผลงานที่ทางฝั่งของเวสต์แฮมเคยเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไปได้ถ้าจะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็อยู่เพียงแค่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับและถ้าหากว่าในเกมนัดนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านเวสต์แฮมจะเป็นฝ่ายเอาชนะบอร์นมัธไปได้จริงๆอย่างน้อยๆกับเรทราคาไมก้าที่ให้มาก็ไม่น่าจะเปิดออกมาเพียงแค่ราคา ศูนย์จุดสองห้า แบบนี้หรอกครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่บอร์นมัธนอนมา เกมคู่ที่สามเราก็มาดูกันที่ศึกคาราบาวครับในคู่ตีสองตรงนะครับโดยที่ในเกมนี้เจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ก็จะเปิดสนามซิตี้กาวรับการมาเยือนของด้านสาลิกาดงนิวคาสเซิลและกับเรทราคาไมก้าที่ให้มาในเกมคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับซึ่งถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไมก้าที่ให้มาในตอนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจสุดๆเลยครับเพราะถ้าเราจะมาลองย้อนดูผลงานในสถิติในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังจากเกมที่ทั้งคู่ก็เคยลงเล่นมาในเรทราคานี้สถิติที่ออกมาก็ปรากฏว่าถ้าฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ถูกมองว่าเป็นรองอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า เมื่อไหร่จากผลงานที่ทำได้พวกเขาก็ยังเคยทำกำไรให้นักลงทุนมาได้แล้วถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับแต่กลับกันถ้าเป็นทางฝั่งของทีมเยือนนิวคาสเซิลถูกมองว่าเป็นต่อกับเรทราคานี้เมื่อไหร่เชื่อหรือไม่ครับว่าพวกเขาก็เคยทำกำไรกินราคาให้นักลงทุนมาได้เพียงแค่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและถ้าเราจะมาลองย้อนดูผลงาน head to head ในการเจอกันผลงานส่วนใหญ่ก็ดูจะเป็นทางฝั่งของด้านนิวคาสเซิลที่ก็คว้าชัยไปได้มากกว่าในช่วง ห้า เกมหลังสุดครับเพราะถ้าเราจะกางสถิติออกมาดูนิวคาสเซิลก็ยังสามารถคว้าชัยได้จากทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้ถึง สาม เกมและพวกเขาก็แพ้กับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปอีกเพียงแค่ สอง เกมเท่านั้นและกับผลงานในการเจอกันของทั้งสองทีมในเกมนั้นล่าสุดก็ยังคงเป็นทางฝั่งของด้านนิวคาสเซิลนะครับที่พวกเขาก็เป็นฝ่ายบุกเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ถึงถิ่นที่สกอร์ สามประตูต่อสอง แต่ถ้าว่าถ้าเราจะมาดูผลงานของทั้งคู่ในตอนนี้โอกาสทั้งสองทีมจะจบลงด้วยผลเสมอในเกมนัดนี้นั้นก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวครับเพราะถ้าจะดูจากผลงานภาพรวมในช่วง ห้า เกมหลังทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ยังมีเกมที่บุกไปแพ้กับทางด้านเอลเช่ในเกมอุ่นเครื่องเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นส่วนผลงานที่เหลืออีก สี่ เกมต่อมานอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ยังคงไม่เคยแพ้กับทีมไหนมาเลยเช่นกันโดยผลงานที่ทำได้ก็มีเกมที่เปิดบ้านเสมอกับทางด้านบีริวไปศูนย์ประตูต่อศูนย์บุกไปเอาชนะโอลิมเปียกอสมาได้อีกที่สกอร์ สี่ประตูสาม ในเกมนัดเปิดฤดูกาลก็อาจจะมีสะดุดเสมอให้กับทางด้านบอร์นมัธมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งแต่ถ้ากับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาครับทางฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ยังบุกไปเก็บ สาม แต้มแรกในฤดูกาลมาได้จากการเอาชนะทีมน้องใหม่อย่างทัพเรือบูลเซาท์แฮมป์ตันไปได้ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนในตอนนี้แม้ว่าในเกมนัดล่าสุดพวกเขาก็อาจจะสะดุดบุกไปเสมอกับทางด้านบอร์นมัธมาก็จริงนะครับแต่ทว่ากับผลงานก่อนหน้าในช่วง สี่ เกม ทางฝั่งของนิวคาสเซิลก็ยังมีเกมอุ่นเครื่องที่แพ้กับทางด้านโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไปเพียงแค่เกมเดียวเช่นกัน แต่กับผลงาน สาม เกมต่อจากนั้นนิวคาสเซิลก็กลับมาเรียกความมั่นใจได้ โดยการที่พวกเขาก็ถล่มคิโรนาไปที่สกอร์ สี่ประตูศูนย์ เกมต่อมาก็ยังเอาชนะทางด้านแบรสมาได้อีกที่สกอร์ หนึ่งประตูศูนย์ และกับผลงานในเกมนัดเปิดฤดูกาลแม้นั้นนั้นครับทางฝั่งของนิวคาสเซิลก็อาจจะพลาดท่าโดนใบแดงตั้งแต่ในช่วงครึ่งแรก แต่พวกเขาก็ยังสามารถเอาตัวรอดมาได้ โดยการเปิดรังเอาชนะทัพนักบุญเซาท์แฮมป์ตันไปได้ที่สกอร์ หนึ่งประตูศูนย์ครับเรทราคาในตอนนี้ที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ ถ้าเราทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดสี่ แต่ถ้าเราทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลนะครับเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าหก และสำหรับกับกระแสทางในฝั่งฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านนอตติงแฮมมากกว่านะครับ ซึ่งในคู่นี้ถ้าเราจะมาดูเฉพาะกับเรทราคาแมกกาที่ให้มา ก็ดูเหมือนว่าโอกาสทั้งคู่จะจบลงด้วยผลเสมอกันในเกมนัดนี้ก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเราจะเอาผลงานของทั้งคู่ในปัจจุบัน บวกกับสถิติผลงานในการเจอกันครั้งเก่าๆแล้ว มองยังไงในเกมนัดนี้ทางฝั่งของทีมเยือนนิวคาสเซิลก็น่าจะมีมุมที่จะเป็นฝ่ายบุกมาคว้าชัยไปได้มากกว่านะครับ และแม้ว่าโอกาสในเกมคู่นี้ก็จะอาจจะออกไปในทิศทางไหนก็ได้ก็จริง แต่ในส่วนตัวของผมแล้วผมก็ยังคงมั่นใจว่า ทางฝั่งของทัพสาริกาดงในตอนนี้ก็ยังมีทรงมากกว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่นิวคาสเซิลเกินต้าน เกมคู่ที่ สี่ เราก็มาดูกันต่อกับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่สโตรยปาร์คก็จะพบกับทางด้านลีลนะครับ ซึ่งกับราคาเมกาที่ให้มาในเกมคู่นี้ก็เปิดมาที่ราคาเสมอกันในเลทแรกครับ ซึ่งถ้าเราจะมาลองย้อนดูสถิติผลงานในการเจอกันของทั้งคู่ในเวทียุโรปนะครับ แล้วก็ไม่น่าเชื่อครับ ว่าผลงานที่ออกมาก็เป็นทางฝั่งของซอยปาร์คที่พวกเขาก็ไม่เคยเอาชนะลีลไปได้เลยแม้แต่เกมเดียว แถมในเกมเลกแรกที่ทั้งคู่เจอกัน ก็เป็นทางฝั่งของลีลที่ก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะซอยปาร์คไปได้ก่อนที่สกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับ แล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งสเวียปาร์คกันบ้าง ซึ่งจากสถิติผลงานที่ออกมา พวกเขาก็มีเกมที่บุกไปแพ้กับทางด้านลีลเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ ถ้าจะนับดูเฉพาะกับผลงานในช่วง ห้า เกมหลัง และที่สำคัญไม่ใช่ว่าทางฝั่งของโซเอปาร์คจะเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่อย่างเดียว เพราะผลงานในการทำเงินทำกำไรที่ทำได้ ส่วนใหญ่โซเอปาร์คก็จะเป็นฝ่ายทำกำไรให้นักลงทุนไปได้มากกว่าเจ๊งราคานะครับ แล้วถ้าเราจะมาสลับดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนกันบ้าง ซึ่งถ้าเราจะมาดูจากสถิติคร่าวๆ ทางฝั่งของลีลก็ยังถือว่ามีผลงานที่ดีกว่าทางฝั่งเจ้าบ้านเยอะเลยนะครับ เพราะถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีเกมที่บุกไปแพ้กับทางด้านเฟเนบาเช่มาในเกมนัดเยือนอยู่หนึ่งเกม แต่หลังจากนั้นลีลก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ สาม เกมติด แล้วก็ยังทำกำไรเข้าเป้าให้นักลงทุนไปได้ทั้งหมดอีกต่างหากครับ โดยผลงานที่พวกเขาทำได้ก็จะมีเกมที่บุกไปเอาชนะแรงมาได้ในเกมนัดเปิดฤดูกาลด้วยสกอร์ สอง ประตูศูนย์ เกมต่อมาก็ยังเป็นเกมที่เปิดบ้านเอาชนะโซเอปาร์คมาได้ในเกมเลกแรกด้วยสกอร์ สอง ประตูศูนย์เช่นกัน ส่วนอีกหนึ่งนัดครับก็คือเกมในนัดที่ผ่านมาที่พวกเขาก็ยังสามารถเปิดบ้านเอาชนะองเช่มาได้อีกกับสกอร์ยอดฮิตที่สกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ แล้วถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาเมกันที่ให้มานะครับ ซึ่งในเกมนี้จากเรทแรกราคาที่ให้มานั้นก็อยู่ที่ราคาเสมอกันครับ แต่ในตอนนี้เองราคาก็ได้มีการขยับปรับตัวขึ้นมาไหลไปอยู่ที่ราคา ศูนย์ ศูนย์จุดสองห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ ถ้าเราทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านสเรียปาร์ค rate ราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดหนึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของลีลในตอนนี้ rate ราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดเก้า และสำหรับกับกระแสทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปในฝั่งของด้านเจ้าบ้านสลอยปาร์คมากกว่าในตอนนี้ครับสำหรับในเกมคู่นี้ ซึ่งถ้าจะให้ดูจากสถิติต่างๆ ก็เหมือนที่ผมก็ได้บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นนะครับว่าลีลก็ยังคงมีภาษีที่ดีกว่า แม้ว่าในเกมนัดนี้จะเป็นฝ่ายที่ต้องออกไปเยือนก็ตาม และแม้ว่าผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านสลอยปาร์คในตอนนี้พวกเขาก็อาจจะยังไม่แพ้ใครมาแล้วถึง สิบ เกมติดต่อกันแต่ถ้าจะคิดถึงในเรื่องของการทำเงินทำกำไรแล้ว ในเกมนัดนี้ผมก็ขอเลือกลองอยู่ทางฝั่งทีมเยือนลีลครับ และกับการคาดการณ์ผมก็ยังคงคาดว่าทางฝั่งทีมเยือนก็น่าจะมีโอกาสบุกมาย้ำชัยได้มากกว่าในนัดนี้ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ลีลบุกมาซิลชัยครับ มาถึงเกมคู่ที่ ห้า ก็จะเป็นเกมที่ทางด้านเซเวนาสเวดาก็จะพบกับทางด้านโบโดกิมนะครับ และกับ rate ราคาแฮนดิแคปไมกันในเกมคู่นี้ rate แรกก็เปิดมาที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับสำหรับในคู่นี้เราก็มาดูจากสถิติผลงานในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียหลังของทั้งคู่กันก่อนนะครับเพราะแม้ว่าจากสถิติผลงานที่ออกมาทางฝั่งเจ้าถิ่นเซเวนาสเวดาในเกมที่พวกเขาถูกมองว่าเป็นต่ออยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ทางฝั่งเจ้าบ้านเองครับพวกเขาก็ยังเคยทำกำไรกับราคานี้ให้นักลงทุนมาได้เพียงแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่กลับกันครับ ถ้าเป็นทางฝั่งทีมเยือนโบโดกิมกับเกมที่พวกเขาถูกมองว่าเป็นรองอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ทางฝั่งของทีมเยือนเองก็ยังมีสถิติที่เคยทำกำไรกินราคานี้ให้นักลงทุนมาได้แล้วถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ และถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านในตอนนี้ ซึ่งถ้าดูจากผลงานในช่วง ห้า เกม ก็ถือว่าพวกเขาก็มีเกมที่แพ้กับทางด้านโบโดกิมมาในเกมนัดแรกที่เจอกันเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ โดยในสถิติผลงานที่เหลือก็ยังมีเกมที่ยังสามารถคว้าชัยมาได้ถึงสามเกมจากการเอาชนะทีมรองๆในเกมฟุตบอลลีกในประเทศของพวกเขามาได้ทั้งหมด แต่กับผลงานอีกหนึ่งเกมที่มีสะดุดไปไม่ก็น่าเชื่อเหมือนกันครับ ว่าทางฝั่งของเซเวดาสเวดาก็จะมีเกมที่พวกเขาก็เคยไล่ตามตีเสมอทีมรองบอลในการที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองไปที่สกอร์ สองประตูสองครับ แต่กลับกันถ้าเรามาดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนในตอนนี้ แม้ว่าผลงานในช่วง ห้า เกม ทางฝั่งของโบโดกิมก็อาจจะมีเกมที่บุกไปเสมอกับทางด้านไวกิ้ง เอฟ เค มาด้วยสกอร์ หนึ่งประตูหนึ่ง มา หนึ่ง เกมก็ตามนะครับ แต่กับผลงานใน สี่ เกมที่เหลือ ทางฝั่งของโบโดกิมก็ยังเป็นฝ่ายฟาดชัยมาได้ทั้งหมดทั้ง สี่ เกม โดยผลงานที่ออกมาครับก็มีเกมที่เอาชนะจากเกียโลเนียมาได้ในรอบก่อนทั้งสองนัดเหย้าเยือนที่สกอร์ หนึ่งประตูศูนย์ กับสกอร์ สี่ประตูหนึ่ง และอีก สอง เกมโบโดกิมก็ยังเอาชนะเซเวนาสเวดามาได้ในเกมนัดแรกที่เจอกันด้วยสกอร์ สองประตูหนึ่ง และพวกเขาครับก็ยังสามารถเปิดบ้านถล่มทางด้านชาร์ปบอกศูนย์แปดไปได้อีกถึงสกอร์ หกประตูศูนย์เลยครับ ซึ่งถ้าเราดูจากสถานการณ์ในตอนนี้ แม้ว่าทางฝั่งของทีมเยือนโบโดกิมจะต้องออกไปเล่นเป็นเกมนัดเยือนอยู่ก็จริงนะครับ แต่ถ้าเราจะมาดูจากผลงานที่ทำได้ในช่วงนี้ทางฝั่งของโบโดกิมก็น่าจะบุกไปเก็บอย่างน้อยหนึ่งคะแนนมาได้ จากทางฝั่งเจ้าบ้านเซเวนาสเวดามาได้ในเกมนัดนี้ครับ แล้วถ้าเราจะดูจาก rate ราคาแฮนดิแคปไมก้าที่ให้มานะครับ จาก rate แรกที่ให้มานั้นก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุด จุดสองห้า แต่ในตอนนี้ครับราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นมาก็ไหลไปอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ถ้าเราทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านโซเวน่าสเวดาเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดหนึ่งสอง แต่ถ้าเราทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างโบโดกิมนะครับเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่เพียงแค่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดแปด และสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านทีมเยือนมากกว่านะครับซึ่งสถานการณ์ของทางฝั่งทีมเยือนในตอนนี้ก็ยังถือว่าพวกเขาก็ยังคงกุมความได้เปรียบไว้ได้อยู่นะครับจากการที่ก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ในเกมนัดแรกและถึงแม้ในตอนนี้เองทางฝั่งของโบโดกิมก็อาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องออกมาเยือนอยู่ก็ตามแต่ถ้าจะดูจากกระแสและเรทราคาค่าน้ำที่ให้มาในตอนนี้แล้วโอกาสที่ทางฝั่งทีมเยือนจะเป็นฝ่ายบุกมาย้ำชัยหรือไม่พวกเขาก็อาจจะบุกมาเก็บหนึ่งแต้มกลับบ้านไปได้นั้นก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้สูงเลยครับซึ่งกับปัจจัยและสถานการณ์ที่ออกมาแบบนี้ผมก็ไม่ขอคิดนานก็เลยขอเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนโบโดกิมนัดนี้ก็น่าจะกินนิ่มๆได้ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่โบโดกิมเลือกจิ้มได้ครับ เกมในคู่สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเกมที่ทางฝั่งของสโลวานบาติสลาวาก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านมิดทิลแลนด์และกับราคาเมกาที่ให้มาในเกมคู่นี้เลทแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคาเสมอกันครับซึ่งถ้าเราจะมาดูจากอันดับตารางคะแนนของทั้งคู่ในตอนนี้แม้ว่าทั้งสองทีมจะอยู่ในลีกต่างกันก็จริงครับแต่สถิติที่เราก็ยังดูได้นั้นก็ยังมีจุดอ่อนจุดแข็งในการเล่นเป็นทีมเหย้าและทีมเยือนของทั้งสองทีมครับเพราะสโลวานบาติสลาวาก็ยังสามารถคว้าชัยมาได้ทั้งสี่เกมที่ลงสนามจากการเก็บชัยชนะมาได้ในเกมนัดเหย้าสองเกมแล้วก็เกมนัดเยือนอีกสองเกมครับแต่ถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งมิดทิลแลนด์ในตอนนี้แม้ว่าผลงานในเกมนัดเหย้าที่พวกเขาลงสนามไปทั้งสามเกมก็อาจจะเก็บชัยชนะไปได้เก้าคะแนนเต็มก็จริงนะครับแต่กับผลงานในเกมนัดเยือนที่ลงสนามไปทั้งหมดสามเกมด้วยกันนั้นทางฝั่งของทีมเยือนมิดทิลแลนด์ก็ยังสามารถคว้าชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวและก็เสมอไปอีกสองเกมเลยครับแล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทั้งสองทีมในการเจอกันในเกมแรกๆนะครับแม้ว่าในเกมนั้นทางฝั่งมิดทิลแลนด์ก็อาจจะมีสถิติผลงานในเกมที่เหนือกว่าอยู่ก็จริงแต่ผลสุดท้ายแล้วก็เป็นทางฝั่งของด้านสโลวานบาติสลาวาที่พวกเขาก็ยังสามารถแบ่งแต้มจากทางด้านมิดทิลแลนด์มาได้ถึงถิ่นที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทั้งคู่ในตอนนี้ซึ่งถ้าดูจากผลงานในช่วงห้าเกมทั้งสองทีมก็ยังมีเกมที่สามารถคว้าชัยมาได้สามเกมแล้วก็เสมอไปอีกสองเกมเหมือนกันเลยครับแต่จากสถิติที่ทั้งสองทีมนั้นต่างกันนั้นก็จะเป็นผลงานที่ทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านสโลวานบาติสลาวาที่พวกเขาก็ยังสามารถคว้าชัยมาได้ถึงเจ็ดเกมติดต่อกันแล้วกับผลงานที่พวกเขาก็ได้รังเหย้าของตัวเองทั้งหมดครับส่วนผลงานที่แตกต่างกันของทางฝั่งทีมเยือนเองนั้นก็คือในเกมที่ทางฝั่งทีมเยือนมิดทิลแลนด์ต้องออกไปเล่นเป็นเกมนัดเยือนในช่วงห้าเกมที่ผ่านมานั้นพวกเขาก็ยังสามารถคว้าชัยมาได้เพียงแค่สองเกมแล้วก็ยังหลุดเสมอไปให้กับคู่แข่งไปถึงสามเกมด้วยกันครับแล้วถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมก้าที่ให้มานะครับซึ่งในคู่นี้จากเรทราคาแรกนั้นก็เปิดอยู่ที่ราคาเสมอกันแต่ในตอนนี้เองครับราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นไปไปอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ถ้าเราทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านสโลวานบาติสลาวา เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดสี่ แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของทีมเยือนมิดทิลแลนด์ในตอนนี้เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์ห้า ครับ และสำหรับกับกระแสทางในฝ้าฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังมีทิศทางที่เอียงไปทางฝั่งของราคาเสมอกันมากกว่านะครับ แม้ว่าผลจากเกมในนัดแรกทั้งคู่ก็อาจจะจบลงด้วยผลเสมอกันนะครับ แต่กับการที่ทางฝั่งของโซวานบาติสลาวาได้กลับมาเล่นเป็นเจ้าบ้านคนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว เพราะจากผลงานที่ผมก็ได้บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นแล้ว ว่าฟอร์มของพวกเขากับเกมในบ้านนั้น มันก็ยังแกร่งเกินต้าน แถมยังไม่พอในตอนนี้ก็ยังกลับกลายเป็นทางฝั่งของทีมเยือนอย่างมิดทิลแลนด์ที่จะต้องเป็นฝ่ายบุกมาเปิดราคาต่อให้กับทางฝั่งเจ้าบ้านอีก ดังนั้นในเกมคู่นี้ผมก็ไม่ขอคิดนานนะครับ ผมก็เลยขอเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านสโลวานบาติสลาวายังไงนัดนี้พวกเขาก็น่าจะต้านไหวครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่สโลวานบาติสลาวาท้าให้ลอง และก่อนที่เราจะจากกันนะครับ ผมก็จะมาสรุปคลิปสั้นๆ กับแนวทางที่ก็ได้ให้ไปทั้ง หก คู่ในวันนี้ให้ก่อนครับ โดยในเกมคู่แรกครับ ก็จะเป็นเกมที่ทางฝั่งของคาราบักจะพบกับทางด้านดินาโมซาเกร็บ ซึ่งกับแนวทางที่ผมก็ได้ให้ไปในเกมคู่นี้ ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนอย่างทางด้านดินาโมซาเกร็บ กับเรทราคานั้นก็ให้เลือกลองไปที่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับ เกมคู่ที่สอง ขุนค้อนเวสต์แฮมก็จะเปิดรังพบกับทางด้านบอร์นมัธ ซึ่งกับแนวทางที่ผมก็ให้เลือกเชียร์ในเกมคู่นี้ ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนอย่างบอร์นมัธ กับเรทราคานั้นก็ให้เลือกลองไปที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับ เกมคู่ที่สาม นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านสาลิกาดงนิวคาสเซิล ซึ่งกับแนวทางที่ผมก็ให้เลือกเชียร์ในเกมคู่นี้ ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลครับ และกับเรทราคานั้นก็ให้เลือกต่อไปที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า เกมคู่ที่สี่ สลาเวียปรากก็จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของด้านลีลล์ ซึ่งกับแนวทางที่ผมก็ให้เลือกเชียร์ในเกมคู่นี้ ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนอย่างลีลล์ครับ และกับราคานั้นก็ให้เลือกลองไปที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า เช่นกัน เกมคู่ที่ห้าครับ เซอร์เวน่าสเวด้าก็จะเปิดบ้านพบกับทางด้านโบโดกลิมท์ ซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนอย่างโบโดกลิมท์ และกับเรทราคานั้นก็ให้เลือกลองไปที่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับ เกมคู่ที่หก คู่สุดท้าย สโลวานบาติสลาวาก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านมิดทิลแลนด์ และกับแนวทางที่ผมก็ได้ให้ไปในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านสโลวานบาติสลาวาและกับเรทราคาแมกกาที่ให้เลือกเชียร์นั้นก็ให้เลือกลองไปที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับ และก่อนจะจากกันก็อย่าลืมนะครับ กับช่องทางติดต่อที่ผมก็ได้ฝากให้ไว้กับ ไลน์ แอด เอส เจ็ดสี่ ตัว หรือถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ ชื่นชอบหรือถูกอกถูกใจกับแนวทางที่ก็ได้ให้ไปในวันนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดหัวใจกันด้วยนะครับ แล้วสำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาของผมลงแล้วนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัย บอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ